สนับสนุนความรู้โดย บริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชน ทีม A8/1 สนใจเปิดบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์โทร 02-205-7250
ผมก็ว่าเป็นห่วงในเรื่องของวิถีชีวิตของคนพม่านะครับเรื่องของเศรษฐกิจแล้วเอกภาพแห่งชาตินะครับเพราะว่ามาวันนี้ความสมัครสมานสามัคคีของชนในชาติเนี่ยมันก็เห็นได้ยากเหลือเกินเลยทีเดียวกระบวนการสันติภาพก็ยังไม่คืบหน้ามากนะครับไม่ว่าฝ่ายใดจะชนะเนี่ยนะครับ ประชาชาติพม่าโดยรวมเนี่ยเศรษฐกิจพม่าหรือสภาพบ้านเมืองโดยรวมเนี่ยก็ได้รับความเสียหายเสื่อมทรุดลงเรื่อยๆนะครับเพราะนั้นการฟื้นฟูบูรณะประเทศหลังจากนี้เป็นเรื่องที่ยากเลยแล้วต้องใช้งบประมาณมหาศาลเลยนะครับผมคิดว่าเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงแต่ว่าท่ามกลางความ นะครับตกร่องนะครับไม่ค่อย smooth ของภาวะเศรษฐกิจมันก็จะมีกลุ่มนักธุรกิจหรือมี stakeholder ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียบางกลุ่มที่ได้ประโยชน์นะครับจากเศรษฐกิจแบบนี้ซึ่งผมมองว่ามันเป็นลักษณะแบบเศรษฐกิจสงครามนะครับซึ่งตรงนี้กลุ่มของพ่อค้าอาวุธใช่ไหมครับกองกำลังติดอาวุธที่มีรายได้เอามาสร้างรัฐเพิ่มขึ้นเนี่ยรายได้ส่วนหนึ่งก็ต้องขายอาวุธไปให้กับกองกำลังรายย่อยๆอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อใช้ในการทำสงครามสู้กับทหารพม่าใช่ไหมครับหรือว่าสินค้าที่เป็นเวชภัณฑ์คือทหารเวลาสู้รบเนี่ยแต่ละฝ่ายก็จะนองเลือดบาดเจ็บกันเยอะนะครับก็ต้องใช้ หยูกยาต่างๆเนี่ยใครถ้าใครทำ มีลู่ทางทาง business ทางด้านนี้นะครับก็ถือว่าก็จะมีโอกาสอยู่บ้างพอสมควรดังนั้นพวกตลาดค้าอาวุธก็ดีตลาดเวชภัณฑ์ก็ดีนะครับหรือสินค้าอุปโภคบริโภคที่คู่กับพวกนักรบหรือพวกขุนศึกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเช่นเรื่องของเครื่องดื่มชูกำลังหรือแม้กระทั่งสุราอะไรอย่างเงี้ยมันก็นะครับมีลู่ทางของมันแต่ว่าไม่ว่าจะมีลู่ทางอยู่บ้างเนี่ย overview ในภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าเสื่อมทรุดมากๆนะครับเพราะว่ามันมีความเสี่ยงจากการลงในเรื่องของการลงทุนเพราะเนื่องจากประเทศขาดเสถียรภาพเพราะว่าอยู่ในสถานการณ์การสู้รบสงครามกลางเมืองนะครับผมว่าเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าห่วงสำหรับพม่ามากเหมือนกันนะครับ
อย่างงี้พูดได้ไหมว่าเศรษฐกิจของเขาเนี่ยกำลังเข้าขั้นวิกฤตแล้วอาจารย์มองอย่างไรคะ คือลำพังแค่ประเทศไม่ได้มีสถานการณ์ภายในประเทศวุ่นวายเนี่ยผมว่าตอนนี้ก็รับศึกหนักเหมือนกันนะอาจารย์ถูกไหมครับแล้วถ้าไปบวกกับปัจจัยภายในประเทศอีกโอ้โฮ อืม
โอ้โหครับก็ หลังจากรัฐประหารมันก็มีการสู้รบเยอะนะครับแล้วมันทำให้ เจ้าของธุรกิจหรือผู้ประกอบการขนาดกลางหรือรายย่อยเนี่ยไม่สามารถจะนะครับพยุงหรือประคับประคองกิจการไปได้ข้าวของแพงการขนส่งสินค้าบริการมันติดขัดไปหมดนะครับเพราะเรื่องจากการสู้รบอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ทำให้มีการปิดกิจการไปนะครับต้องนะครับ ไล่ลูกจ้างหรือแรงงานออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือคนพม่าหลายคนเนี่ยก็ถ้าไม่อพยพหนีออกนอกประเทศเนี่ยก็ไปเป็น ทหารของฝ่ายต่อต้านเป็นนักรบ PDF LDF อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยจับอาวุธขึ้นต่อสู้เลยโดยสลัดจากอาชีพต่างๆที่ประกอบทำมาหากินอยู่นะครับมันก็มีเป็นระลอกระลอกนะครับเพราะนั้นไอ้ปัญหาเรื่องของสมองไหลนะครับหรือว่าการแตกกระเจิงของประชากรเนี่ยเป็นผู้อพยพหนีภัยสงครามภายในประเทศหรือถ้ามีกำลังทรัพย์เนี่ยนะครับก็จะไปตั้งถิ่นฐานไปดูลู่ทางในต่างประเทศเนี่ยมันเกิดขึ้น นะครับเกิดขึ้นมาพอสมควรแล้วนะครับตั้งแต่หลังรัฐประหารเลยนะครับเพียงแต่ว่ามาวันนี้จะเห็นภาพเด่นชัด มากขึ้นเรื่อยๆนะครับการสืบเสาะข้อมูลของทางผมเองกับทางเครือข่ายแล้วก็พินิจจากสถานการณ์การสู้รบที่มันหนักรุนแรงขึ้นในพม่าเนี่ยก็น่าจะนะครับมีน้ำหนักมากเลยทีเดียวนะครับว่าคนพม่าเนี่ยอพยพหนีออกนอกประเทศคือเราต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับว่า เรา3 ปีมาแล้วหลังจากรัฐประหารพม่าเนี่ยตกอยู่ในสภาพบ้านแตกสลายขาดนะครับแล้วก็ปัญหาข้าวของแพงปัญหาเงินเฟ้อนะครับการขนส่งสินค้าบริการในระบบโลจิสติกก็มีปัญหาเพราะว่ามันถูกพื้นที่สู้รบต่างๆเนี่ยบล็อกไว้ทำให้การพัฒนาประเทศหรือการไหลเวียนทางเศรษฐกิจเนี่ยมันลำบากมันไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็มาวันนี้ระยะหลังๆเนี่ยเราพบว่าเมืองใหญ่บางเมืองเนี่ยนะครับเริ่มตกอยู่ในภาวะเสี่ยงเหมือนกันนะครับจากการก่อวินาศกรรมก็ดีจากการถูกกองกำลังฝ่ายตรงข้ามกองทัพพม่าเนี่ยยกทัพเข้ามาล้อมหรือหมายมั่นที่จะแย่งชิงนะครับอันนี้ก็มีปริมาณประชากรเนี่ยอยู่ในพื้นที่ต่างๆเหล่านี้พอสมควรอย่างเช่นเราโฟกัสไปที่รัฐยะไข่ก็จะพบว่ามันก็มีเมืองใหญ่ชายทะเลหรือเป็นเมืองที่อยู่ในโครงข่ายของท่าเรือน้ำลึกใช่ไหมครับหรือแหล่งการค้าการลงทุนของมหาอำนาจอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วมันก็ มีคนที่ ยากจนก็มีอยู่ส่วนหนึ่งนะครับ รัฐยะไข่มีปัญหาประชากรยากจนเยอะแต่ว่าคนมีรายได้ประมาณนึงหรือร่ำรวยเนี่ยจากลักษณะการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่เนี่ยมันก็มีอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อว่ามันมีความเสี่ยงในสภาวะแวดล้อมเกี่ยวกับการทำมาหากินอันเนื่องมาจากกองทัพอารักันเนี่ยนะครับสู้รบกับกองทัพทหารพม่านะครับก็ยื้อกันไปยื้อกันมาอยู่ในหลายๆสมรภูมิเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความไม่มั่นคงขึ้นนะครับนี่คนที่มีกำลังซื้อมีกำลังทรัพย์เนี่ยก็เตรียมจองตั๋วเครื่องบินนะครับเพื่อจะไปสถานที่ที่ปลอดภัยแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีแค่ที่รัฐยะไข่อย่างเดียวนะครับในหลายๆหัวเมืองตลอดประเทศพม่าเนี่ยก็เริ่มมีคนคิดถึงแผนอพยพออกนอกประเทศแล้วแต่ถ้าเราถามว่าตกลงพม่าเป็นรัฐล้มเหลวทั้งประเทศเลยไหมก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับมันจะมีภาวะเป็น failed state ในบางพื้นที่จริงๆที่ทำมาหากินลำบากแล้วนะครับแล้วก็อยู่ไปก็ไม่ปลอดภัยแต่ในบางพื้นที่ยังมีความปกติอยู่บ้างไหมยังทำมาหากินได้ไหมก็ยังมีอยู่นะครับมันก็ยังผสมผสมกันอยู่แต่คลื่นอพยพออกนอกประเทศเนี่ยก็จะสอดคล้องกับสภาวะสงครามที่หนักอึ้งขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ